สวัสดีนักเรียน Valorant ทุกคนนะครับ คลิปห้องเรียนวันนี้เราจะมาเรียนจากอาจารย์ชื่อดังที่ทุกคนรู้จักกันแน่นอน นั่นก็คือ Tenz Duelist จากทีม Sentinels และหัวข้อในการเรียนวันนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็น meta ของเกม Valorant เรียกได้ว่าตั้งแต่วันแรกที่เกมเปิดจนมาถึงปัจจุบันทุกวันนี้เลย นั่นก็คือการใช้ agent Jett คู่กับปืน Operator นั่นเอง นี่ครับ เป็นคอนเทนต์ที่ Tenz สอนในระหว่าง live stream แล้วก็มีเพื่อนๆแคปส่งมาให้ผมทำคลิปใน inbox ซึ่งผมคัดมาแล้วว่าเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับชาวห้องเรียน Valorant แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม ถ้าพร้อมแล้วกด sub ด้านล่างแล้วเราไปลุยกัน สนับสนุนห้องเรียนโดย Get Money บริการเติมเกม Valorant ที่ดีดีที่สุดในเมืองไทย เติมผ่านเว็บไซต์ง่ายๆได้เลย ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนว่า Tenz เขาสอนใช้ Jett ใน context ของแผนที่ Haven นะครับ แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วก็จะสามารถใช้ข้อมูลในคลิปนี้ไปปรับใช้กับทุกแผนที่ในเกม Valorant ได้เลย pattern มันจะคล้ายๆกันครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า Tenz สอนอะไรเราบ้าง อย่างแรก Tenz บอกว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดในการเล่น Op ก็คือ ถ้าระวังตำแหน่งของตัวเองให้ดี การยิง Op เก็บ kill แรก ๆ ได้เนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากเลย ยกตัวอย่างใน A Long ถ้า Breach จ่าย stun เปิดมา เราอย่าเพิ่ง panic หนีเข้า site เพราะตัว stun เนี่ยมันไม่ได้ครอบคลุมทั้งหมดใน A Long เราแค่โยกมาเล็งทางด้านซ้ายนี้ หรือถ้าเขา stun มาฝั่งซ้าย เราก็โยกไปเล็งมุมขวา โฮไว้ก่อนจนกว่าศัตรูจะจ่าย skill ที่สามารถไล่เราได้จริงๆ ในการโฮมุม hold angle มี trick ง่ายๆก็คือ ถ้าเราได้ยินเสียงเท้ากำลังวิ่งเข้ามา ให้เราเล็งแบบกว้าง แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันเงียบผิดปกติ เราต้องรอการ peek แคบ หรือการ jump spot โดยการเล็งแบบแคบๆแบบนี้ครับ การเลือก position ก็อย่างเช่นจุดนี้ มุมเล็งตรงนี้เนี่ยคือจุดสวยเลย เราจะสามารถขยับนิดนึงแล้วก็โผล่ออกมายิง แล้ว dash หนีได้ทันที เวลาที่เล็งดักมุมแบบนี้ เราต้องเดาว่าศัตรูจะ wide swing หรือ jump spot เพราะว่าการวางเป้าจะแตกต่างกัน และถ้าเราอ่านเป๊ะเดาถูก ก็แทบจะเป็น easy kill เลยครับ จุดพวกนี้เนี่ย Tenz เขาแนะนำว่าให้พยายามลอกจุดดักยิง Op ของพวกโปรในงานแข่งไว้ เพราะทุก map เนี่ยจะมีจุดที่แตกต่างกัน ต่อมาครับ เมื่อเราโดน smoke ตัดในกรณีที่เราอยู่คนเดียว Tenz เขาแนะนำว่าให้ปล่อยถอยเข้า site ไปเลย แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมทีมอยู่ด้วย ก็มีตัวเลือกให้ปรึกษากัน เพื่อช่วยกันดันผ่าน smoke แบบ aggressive ไปได้ในบางครั้งครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ถอยเข้า site นั่นแหละ อีกหนึ่งจุดดักยิงลึกที่ Tenz แนะนำก็เป็นจุดนี้ครับ แต่เวลาดักจุดแนวนี้เนี่ยคืออย่าโผล่ลึกเกินไป อย่างจุดนี้ก็อย่าออกมาเกิน ถึงขนาดเห็นผ่านประตูไปได้ เอาแค่นี้พอครับ เพราะว่ามันเป็นจุดเซอร์ไพรส์คนที่เข้าประตูมา แบบก้าวเข้ามาในห้องแล้วจ๊ะเอ๋พอดี อย่างจุดนี้ครับ ก็เดาไว้ได้เลยว่าให้วางเป้าแคบๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ฝ่ายบุกจะ rotate กันแบบเงียบๆ แล้วก็ย่องเข้ามา เราก็ดักยิงตุ้มเสร็จเลย และตัวอย่างต่อไปอย่างใน short ถ้าเราเคลียร์แล้วครับ เราสามารถขึ้นมายืนเล็งบนกล่องนี้ได้ ก็จะเป็นการเซอร์ไพรส์ที่ดีมากเหมือนกัน แต่มุมนี้ต้องระวังนะครับ เพราะต้องจำไว้ว่าศัตรูสามารถ peek มาได้หลายระดับ ถ้าเจอคนเล่นละเอียดและอ่านขาดขาด เขาจะขึ้นไปสูง และ peek เคลียร์เข้ามาในห้องนี้ก่อน ต้องจำไว้ และจุดต่อไปยกตัวอย่างในจุด B updraft ขึ้นมาบนนี้ครับจะสวยเลย เพราะเวลาศัตรูเดินเข้า B site แล้วรู้สึกว่าตัวเองเคลียร์ด้านบนได้แล้ว จุดนี้ครับมันจะเป็น gap เป็นจุดที่ต้อง peek เพื่อเคลียร์ด้านล่างใน site พอดี แต่ถ้าเราอยู่ด้านบนเนี่ยก็จะทำให้เซอร์ไพรส์ได้ดีเลย และจุดใน garage ครับ จุดนี้จะพิเศษหน่อย เพราะเป็นจุดที่เราต้องพร้อมสู้มากที่สุด คือโอกาสเจอเนี่ยสูงมาก จะโฮแบบลึกก็ได้หรือแบบชิดมุมก็ได้ แต่ต้องจำไว้ว่าต้องเตรียมพุ่งเตรียมเผ่นไว้ตลอด เพราะห้องนี้สามารถเปลี่ยนเป็น trap และโดนโถมได้ง่ายมากเลย ลองมาดูในจุด C กันบ้าง เราสามารถส่องเข้า garage สวยๆได้จากมุมนี้ แต่ครับเวลาขยับมาเล็งใน long ตรงนี้มีรายละเอียดที่สำคัญ คือ Tenz เนี่ยเขาไม่แนะนำให้เล็งจนเห็นทะลุไปจนสุด C long เลยนะครับ เพราะมันจะเป็นจุดที่คน peek ออกมาเตรียมงัดเตรียมสู้เต็มที่ โอกาสแทบจะเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ คือมีโอกาสโดน one tap ได้เลย เขาแนะนำให้ร่นถอยออกมาหน่อย เล็งเป็นจุดกึ่งกลางประมาณนี้แทน เพราะตามธรรมชาติคนบุกเขาจะ peek แบบนี้ครับ พอเขารู้สึกว่าเคลียร์ไม่เห็นอะไรแล้ว ก็จะค่อยๆเดินเข้ามาในจุดนี้แบบสบายใจ แล้วก็จะเข้าทางเราเลย Tenz เสริมว่าการเล่น Jett Op ครับ มีสิ่งที่ต้องจำขึ้นใจไว้เสมอเลยก็คือ เรามี dash หรือเปล่า เพราะการมี dash กับไม่มี dash จะส่งผลให้เรายืนอยู่ในจุดที่ต่างกัน ถ้ามีเราจะสามารถยืนลึกๆเสี่ยงๆ มุมแปลกๆได้ ถ้าไม่มีเราก็ต้อง safe ขึ้นมานิดนึง แต่ต่อให้เราไม่มี dash เราก็สามารถเล่นเสี่ยงได้ ถ้ายังเหลือ skill smoke ก็สามารถยิงแบบนี้ ถอยลงแล้วขว้าง smoke แล้วก็ถอยหนีออกมา เป็นอีกหนึ่ง step เอาตัวรอดที่ใช้ได้เหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเรามี dash เราควรจะล่อให้ศัตรูจ่าย skill อัดเราให้เยอะที่สุด เอาให้สุดเท่าที่เราจะรับไหว ป่วนให้เต็มที่ แล้วค่อย dash ออกมาในจุดปลอดภัย มันจะเป็นการช่วยทีมในการ burn utility ในช่วงท้ายราวทำให้เราได้เปรียบนั่นเอง Tenz บอกว่าเป้าหมายในการเล่น Jett Op คือการทำตัวให้น่ารำคาญที่สุด ให้ศัตรูเสีย skill ใส่เราให้ได้มากที่สุด และความพิเศษก็คือ เมื่อเรายิงได้มากศัตรูจะยิ่งหลอนเราและกลัวไปเองในระยะยาว นั่นทำให้เราไม่ควร Op ในจุดเดียว เราต้องสลับไปแต่ละจุดใน map ให้หลากหลาย อย่าโดนอ่านง่าย ถึงแม้คุณจะมีจุดเด็ดสุดๆ แต่ถ้าศัตรูรู้แล้ว เขาก็หลบหนีได้ หรือเขาสามารถไล่คุณได้ง่ายๆ อย่างปลอดภัยโดยไม่เสีย skill การที่เราเล่นหลากหลายเนี่ย มันทำให้ศัตรูต้องเสี่ยงชีวิต เพื่อหาข้อมูลตำแหน่ง Op ของทีมเรา ต่อให้เป็นในราวเดียวกัน คุณก็สามารถสับขาใส่ศัตรูได้ง่าย ๆ อย่างคุณยิงในจุดนี้ได้หนึ่ง kill ศัตรูจะเริ่มกลัวเรา แล้วลำบากใจในการเข้าจุด B แต่ถ้าเราย่องย้ายไปจุด A แล้วศัตรู rotate หนีมา ก็สามารถมาจ๊ะเอ๋กันแบบคาดไม่ถึงสุดๆ เป็นการเซอร์ไพรส์ที่ดีต่อเราเลยครับ สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ก็คือ การเคลื่อนไหวเพื่อยิง Op ความรู้สึกมันจะแตกต่างจากไรเฟิลเยอะมาก อย่างปืนไรเฟิลคุณจะสามารถกด เอ ดี เอ ดี แล้วยิง ตัวไหลไปมาแบบเพลินๆได้ แต่เมื่อมาถือ Op คุณต้องมั่นใจครับ ว่าตัวละครของคุณหยุดนิ่งจริงๆแล้ว ก่อนที่จะกดยิง อย่างจุดนี้ Tenz บอกว่าเวลา peek ด้วย Op เขาจะค่อยๆกด A แล้วปล่อย A แล้วปล่อย เพื่อ peek และมั่นใจว่าเวลายิงเนี่ยกระสุนจะตรงเป้า แรกๆอาจจะรู้สึกแปลก แต่ใช้ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะชินเอง อีกอย่างที่ต่างก็คือ ปืนไรเฟิลเป็นปืนที่ยิงพลาดแล้ว สามารถ reset แบบรวดเร็ว แล้วยิงวัดต่อง่ายๆได้เลย แต่ถ้าเป็น Op คุณพลาดคือจบ ถอยยาวเลยครับ reset ใช้เวลานาน นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผล ว่าสมัยที่ Chamber มัน โอ พี เนี่ย เพราะเวลา reset มันแทบจะเท่ากับไรเฟิลเลย Tenz บอกว่าอีกหนึ่งความสำคัญในการเป็น AWPer ที่ดี คือการอ่านนิสัยศัตรู อย่างเช่น Reyna ชอบมา jiggle peek ที่ A แล้วเราจับได้ตลอด เขาก็ไม่เลิกทำ จุดนี้มันก็จะกลายเป็น free kill ไปครับ หลังจากนี้คือ trick สำคัญนะครับ จดไว้ การเข้า scope ของ Tenz คือเขาใช้การ toggle ในการเข้า scope บางคนใช้การโฮที่ต้องคลิกขวาค้างไว้ อันนี้เขาไม่แนะนำ เพราะว่าการกดน้ำหนักไว้ที่เมาส์ มันจะทำให้เสียสมดุลในการลากเมาส์ได้ ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือการ toggle คลิกขวาของ Tenz มันจะเป็นแค่การเข้า scope ออก scope แบบทันที ไม่ใช่การ double zoom เข้าไปอีกระดับ คือเขาเซตปุ่มแยกไปเลยครับสำหรับการ double zoom อันนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเอาไว้ปรับใช้ได้ มีประโยชน์มาก ถ้าใครอยากลอก Tenz ก็ setting แบบนี้ครับ Zoom เท่ากับ Toggle Auto Re-enter Scope เท่ากับ Off Toggle Zoom Level เท่ากับ Mouse Wheel Up หรือก็คือ ลูกกลิ้งเมาส์หมุนขึ้นด้านบนครับ Tenz บอกว่าเวลาพอเซตแบบนี้เนี่ย จะให้อารมณ์ความคล่องตัวแบบคล้ายๆ Marshal เลย อีกหนึ่ง trick สำคัญที่ต้องจดก็คือ ถ้า Jett เปิด ulti มีดบินมาแล้ว เราสามารถยิง Op แล้วกด ulti ขึ้นมาขว้างมีดทันที แบบมันจะโจมตีต่อเนื่องได้เร็วมาก step ที่ Tenz ชอบทำก็คือยิง Op หนึ่งนัดและหยิบมีดขึ้นมาสู้ต่อเนื่องเลย เพราะถ้าเรายิงพลาดศัตรูจะคิดว่าเราต้อง reset เป็นจังหวะปลอดภัยที่จะออกมาปิดงาน แต่ไม่ใช่ครับ เราพร้อมใส่ต่อทันที มาถึงเทคนิคสุดท้ายสำหรับ Jett คือการที่เรายิงเปิดไปหนึ่งนัด แล้วถอยเข้า site ไป reset จังหวะที่ถอยเข้ามาเนี่ยมันมีหลากหลายตัวเลือกมาก เราต้องพยายามทำให้ฝ่ายตรงข้ามเดาออกยากที่สุด จะโดดขึ้นบนนี้ หรือจะถอยเข้ามาด้านใน หรือจะ peek กลับไปสู้จุดเดิม ก็ได้หมดนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือ เราต้องทำให้เงียบมากที่สุด ไม่ส่งเสียงให้ศัตรูรู้ข้อมูล ตรงนี้ Tenz ก็มี trick การ landing ของ Jett ให้แบบไร้เสียงอยู่ครับ ปกติถ้าเราโดดแล้วกดร่อนค้างไว้ พอเท้าแตะพื้นเนี่ย มันจะมีเสียงตุบ ถ้าศัตรูได้ยินจะแยกออกเลยว่า เสียงเท้าลงกล่องไม้ด้านบน หรือลงบนพื้นด้านล่างทำให้ศัตรูสามารถเดาตำแหน่งเราได้ง่าย วิธีทำให้เงียบก็คือ พอร่อนไประยะหนึ่ง ให้ปล่อยตัวลงไป ก่อนถึงพื้นนิดหนึ่งครับ ให้กดร่อนย้ำอีกที อารมณ์มันจะเหมือนการปล่อยตัวลงพื้นที่ต่ำแบบไม่สูงมาก มันจะทำให้ไม่มีเสียงเท้าแม้แต่นิดเดียวนั่นเอง ที่เหลือก็เป็นเทคนิคพื้นฐานครับ พวกการ smoke และ dash เข้า site ต้องขว้าง smoke ไปก่อนแล้วค่อย dash ถ้า dash ก่อนและ smoke เนี่ยจะมีโอกาสตายสูงมาก และหลังจาก dash เข้าไปใน smoke แล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้อง peek ออกมาทันที เราสามารถรอให้เพื่อนจ่าย skill มาก่อน ปั่นป่วนให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยโผล่ไปจ้าเอ๋ทำให้ศัตรูเดาครับว่า Jett จะออกมาตอนไหนกันแน่ บางทีเราก็สามารถรอจน smoke หมด แล้วปาเพิ่มอีกลูก แล้วหลบหลบวิ่งวิ่งทำเสียงเท้าอยู่ในนี้ เพื่อให้ศัตรูใน site ระแวงมาที่ Jett จนทีมเราสามารถบุกเข้ามาเคลียร์ได้ เปรียบเสมือนยุงที่ตอมหูตอนเรากำลังหลับฝันดีนั่นเอง คือถ้าเรา timing เป๊ะๆ peek ออก smoke ไปจังหวะที่เพื่อนจ่าย flash หรือ stun อะไรพวกนี้ครับ มันจะกลายเป็น easy kill เลย ก่อนจบ Tenz แนะนำว่า Op Map หรือแผนที่ที่บังคับใช้ Op ในฝ่ายป้องกัน คือ Ascent กับ Haven มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ฝ่ายบุกรับมือได้ยากมาก และเทคนิคการเก็บเงินซื้อ Op ของ Tenz คือการซื้อไรเฟิลบวกเกราะเบาในราวแรกๆ หรือไม่ก็ใช้ Guardian แทน Vandal ไปก่อน ไม่ถึงกับต้องประหยัดใช้ปืนพก เพื่อรีบมาซื้อ Op เลยครับ เพราะเมื่อทีมเราชนะสองราวติด เราจะสามารถได้ Op มาใช้ได้แบบสบายๆเลย โอเคครับ และนี่ก็คือทั้งหมดที่ผมแกะมาได้จากคลิปนี้ ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่ส่งคอนเทนต์ดีๆ มาให้ผมแปลและแชร์กับชาวห้องเรียน Valorant นะครับ อย่าลืม ถ้าใครมีของดีอยากให้ผมหยิบมาเล่า inbox ในแฟนเพจมาได้เลย และหลังจากนี้ก็อย่าลืมไปดูคลิปห้องเรียน Valorant อื่นๆ ทางด้านขวามือ เด็ดทุกคลิปครับ เอาล่ะคุณรักแค่ฝันและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ